วันนี้เราจะมาใช้ชีวิตในบ้านน้ำแข็งหนึ่งวันในอุณหภูมิสิบองศาเราจะเอาน้ำแข็งซองหลายๆก้อนมาต่อรวมกันก่อให้เป็นบ้านหลังใหญ่ๆปูพื้นด้วยน้ำแข็งเย็นๆเราจะอยู่ในบ้านน้ำแข็งได้ไหมไปลุยกันเลยโอเคก็สวัสดีดีดีนะครับผมว่าวันนี้เราจะมา
ตั้งห้องน้ำแข็ง
อยู่ด้วยกันทั้งคืน โอ้โหตอนนี้นะครับเรากำลังสร้างบ้านน้ำแข็งอย่างไม่ใช้แรงงานหุ่นยนต์นะใช้แรงงานคนนะครับผมเนี่ย
ใช่
เป็นการออกกำลังกาย
ยกขึ้นมา
ผมอาจจะแบบ อะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะได้อยู่นะกับผมอ่ะ
ร่างกายกำยำล้ำเลิศ
เป็นไปการแล้วหนึ่งนะได้ดี
น้ำแข็งนี้นะครับผมไม่รู้ว่าหนักประมาณ สิบยี่สิบ โลหรือเปล่า
ไม่พี่เขาบอกว่าหนักเกือบถึงร้อยโลหรือเปล่า
ใช่ไหมอ่าเราขึ้นมาอย่างนี้ครับแล้วเราก็จะไปวางไว้ตรงนี้
โอ้
โอ้
โห แข็งแรงมาก
แล้วน้ำแข็งเนี่ยมันจะทำการยึดติดกันนะไม่ต้องห่วงว่าแบบมันจะตกลงมาทับหัวพวกเรานะครับตอนเนี้ย
ทำไมพี่ยกไม่ได้ล่ะ
ใช่ เอาก็พี่เมย์ไม่เก่งอ่ะเอาไป
โอ้
โอเค
ไปเลยอุ้ยบอลยกได้
นี่
แค่สร้างบ้านก็หนาวแล้ว
เราก็จะจะก่ออิฐกำแพงนะครับทุกคนนะให้แบบมันล้อมรอบเราเราจะได้ปลอดภัยจากเหล่าร้าย
โอ้โห
อู้เละ
แม่พี่
ร้อยกิโล
เอาล่ะครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยบ้านของเราเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วอยากดูหรือยัง
อยากดูแล้ว
ดูเลย
โคตรใหญ่
เหนื่อยมากๆพวกเรา
กล้ามขึ้นแล้วเนี่ย
พวกเราใช้เวลาทำจนมืดเลยนะครับทุกคนดูนั่นสิไม่มีแดดแล้วอ่ะกอคอ
รู้ไหมพี่ทำก่อนตั้งนานอะกว่าจะเสร็จอ่ะ
โอ้
พี่เมย์ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เอาด้วย
แถมเอามาเยอะด้วย
กระปูครับกระปูชอบไหมครับเอากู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 
เรียนไหมอะไรเอาขนมเอาขนมปังไหม
ไม่เอา
มีไอ้สันด้วย
หนูหนูซ้อนท้ายเหรอ หนูซ้อนท้ายกันมาเหรอเรื่อง
สันบอกไปด้วย
หนูจะเอาเหรอหนูจะไปกันได้เหรอ
แต่กระเกาะกังฟูด้วยใช่ไหมโหกังฟู
เดี๋ยวเรามารีวิวบ้านน้ำแข็งของเราดีกว่าดูสิครับมองเข้าไปแล้วมันใหญ่โอ่โถงมาก
กว้างมาก
เดี๋ยวเราใส่รองเท้าเข้าบ้านก่อนเพราะว่า
อ๋อรองเท้าอยู่บ้านใช่ไหม
ใช่อุ้ยอุ้ยเร็ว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 
กังฟูเร็วกังฟูเร็วเร็วเร็ว
โอ้ย เรามาแยกกัน
ท่าสวยท่าสวย
อันตราย
เดี๋ยวก่อนเพื่อนๆคำเตือนคืออย่าไปกระแทกไอ้พวกนี้เด็ดขาดเลยนะน้ำแข็งอ่ะเพราะว่าอันตรายมาก
เดี๋ยวมัน ถล่มลงมาอย่างเงี้ย
มันถล่มลงมาทับหัวเราได้เลยนะ ตามมา เป็นยังไงเนี่ย
เฮ้ยพี่ผมกำลังชน
อย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
ว้ายเย็น
โอ้ยเย็นมากๆทำไมมันเย็น
หนาว
แล้ววันนี้เราจะใช้ชีวิตในบ้านนี้กันนะครับทุกคน
ไม่หนาวกันเหรอ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
บ้านน้ำแข็ง
แล้วก่อก้อนน้ำแข็งกันมานานมากๆแล้วนะประมาณ ห้าหก ชั่วโมงอ่ะน้ำแข็งดูสิครับดูละลายอ่ะบึงดึงจิ๋วจิ๋วจิ๋วเวลาเราหิวน้ำเราก็สามารถ
กินได้เหรอ
เล่นไอซ์สเก็ตได้ไหมเล่นไอซ์สเก็ตอ่ะ
อย่างนี้พี่เมย์อย่างนี้
เฮ้ยนั่นระบำ
บอสบอสกับพี่มาแข่งกันไหมใครหมุนใครหมุนขาเดียวได้เยอะกว่ากัน
มา
หนึ่งสองสามบอสไป
อันตรายอย่าเล่น
โอเคเดี๋ยวเราจะมาใช้ชีวิตกันในบ้านนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องเห็นบ้านแล้วก่อนโซนนี้เป็นโซนทำกิจกรรมทำอาหารกันทั้งหมดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นโซนนอนกันนะครับก็จะต้องไม่เย็นมากนะแล้วก็ไม่อันตรายมากเพราะว่าข้างในเนี่ยมันอันตรายน้ำแข็งมันอยู่สูง
อืม หลับหลับอยู่ตุ๊บลงมา
ตรงนี้ไอเย็นแบบเย็นมากไม่มีควันแต่มันเย็นมาก
เป็นควันขึ้นมาเลยเหรอ อ๋ออ๋อรู้สึกเย็นรับรับรับรู้ได้
เนี่ยเย็นมากเลยอ่ะ
โอ้ โห
ดูดูนะพี่
เห็นเหรอ พี่เมย์เป็นปลาตอง
ใช่ไหมสบายดีไหม สบายดีเหรอ
กุ้ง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 
อูก็สบายดี ออกไปหาของอะไรก็ได้เข้าบ้านเราให้ได้เยอะที่สุดภายในสองนาทีแค่รอบเดียวแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทุกคนจะได้อะไรไป
ไปไปกลับเวลากลับเวลาเลย
เข้ามาเข้ามาเร็วเร็วเร็วทุกคนมานี่มานี่มานี่ว้าย
เอ้ย
ใครทำบ้านพัง
เปล่า
ตอนเราไม่อยู่พี่ก็ทำบ้านพังเหรอ
ไม่ได้ทำอ่ะ
มันยกยากบ้านพังอ่ะ
งั้นเอาของเอาของเข้าบ้านพวกเรากันก่อน อันนี้คืออุปกรณ์ที่เราเตรียมมานะครับทุกคนถ้าเกิดเราเนี่ยบรรยากาศหนาวเราก็จะผิงไฟนี่เป็นยังไงครับเพื่อนๆนี่แล้วก็มีอาหารด้วยมีขนมปังด้วยนะครับโอ้โหนั่นหมา อันนี้คือที่จุดไฟของผมอะไรลูก
เดี๋ยว
อะไร สารสันแนวโอ้สันสันไม่ใช่หมาน้ำแข็งลูกสันไม่ใช่อ่ะลูกโอ้มาลูกโอ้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 อยากอยู่ด้วยเนาะสันสันก็อยากเล่นที่สำคัญเลยนะที่สำคัญไม่กัดกันไม่ด้วยกันไม่กัดกันลูกไม่เอาไม่เอาเย็นๆแบบ
ใช่
เรา
รักกัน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 เราแบบ
กันเฉย
เห็นไหมโอ้โห
ผมหยิบอาฟงมาด้วยนะครับเพื่อนๆครับเพราะว่า
โอ้ยมาป้องมันด้วย
ใช่เพราะว่าจะได้มีแบบว่าหมีไงหมีให้กอดไงอันนี้คือยังไงลูกหนูจะไม่ลงไปหรอคะ ป๊าป๊าคะหนูอยู่ด้วยนะ โอเคครับไหนใครเอาอะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาแชร์แชร์กันหน่อยพี่เอาบ้านมาทำไม
เอาบ้านมาเล่นในบ้าน
โอ้โห
นี่เอาไว้นั่งไง
มีมีเป็ดของตัวเอง
โอ้โหโคตรน่ารักอ่ะ
เพราะมีหวานเย็น
โอ้โห
กินเพิ่มพลังไง
บอสเอาน้ำแข็งใสมา
แล้วก็มินนี่ผ้าใบเอามาปูนอนเลย
โอ้ ยดีจังเลย
ดีมาก
ผมนำเสนอ
อันนี้อะไร
คอนทอคอนทอ
อันนี้อะไร บอสบอลมาทำไมอ่ะ
มันมันเย็นเกินก็ทุบทิ้งมาให้หมด
ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาสิ่งที่มันตกลงมานะครับทุกคนนะทำเป็นโต๊ะไว้ก่อนนี่เอาไว้ทำอาหารของพวกเรา
พอดีเลย
เออเดี๋ยวเรามาผิงไฟกันครับเพื่อนๆโอ้
ไปเลยเติมไฟความอบอุ่น
ย
อุ้ยรู้สึกดี
โอ้ย
อุ่นๆเลย
อุ่นมากเลยปกติเราต้องทำแบบว่าขนมปังปิ้งเลย
เหรอ
ขนมปังปิ้ง
เราจะมีไม้เสียบขนมปังนะครับผมแล้วก็ขนมปังนะครับเพื่อนๆครับป้าพาฟูมาเที่ยวนะบ้านน้ำแข็งเลยนะอุ้ยขนมปังของพวกเราระวังไหม้นะ
หอมๆเลยอย่าใกล้ไฟเยอะ
ปกติแล้วมันต้องเบิร์นๆนิดนึงอ่ะ
ใช่
ใช่เป็นสีน้ำตาลอ่ะ
อุ้ย
เอา
ยังดีมีไม้
ไม่เลย
จุดไฟ
ขนมปังไหม้อันเนี้ย
มันต้องกินเกรียมๆไง
เอา โอ้โหกรอบมาก โอ้โหของพี่เมย์กรอบมาก
เฮ้ย
บ้านพังนะ
เฮ้ย ว้า
เดี๋ยวเราจะทำน้ำแข็งใสกันนะครับเดี๋ยวเราเอาเครื่องมาแล้ว อุ้ยมันต้องอีกรอบหนึ่งหรือเปล่าวะ
ใช่
ใช่
คนอีกรอบนึงให้มันละเอียด
เออ
ว้า
เครื่องนี้มันเหมาะกับการทำให้เป็นน้ำแข็งเล็กๆเฉยๆอ่ะมันไม่ได้เหมาะกับการเป็นแบบว่าเกล็ดหิมะโอ้โหมันมันละเอียดได้แค่นี้จริงๆนะครับเพื่อนๆนะ
โอ้พี่เอาน้ำหวานมา
โอ้โห สุดยอดเลยพี่เมย์
ฮะ
อ้าไม่ได้กินอีกแล้ว
เอา
เก็บขึ้นมา
ไม่เป็นไร
เก็บได้ใช่ไหม
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ไม่เป็นไรไม่มีคนมองเห็นได้เลย
ไหวไหมพี่เมย์
โอ้โห
ให้ก๊อตเปิดให้ก๊อตเปิดให้ไหม
โอ้
เฮ้ยเสียวฟัน
นึกว่าจะไม่ได้กิน
แข็งแรง
เออ
แล้ว
มาก
เออ กินเฮลบอยตีชโม
อุ้ยหวานหวานเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วนะใช้ชีวิตในที่เย็นมันต้องกินอะไรเย็นๆนะ
โอ้โห
อุ้ย
เอาขนมปังชุบไงขนมปังชุบน้ำแดงกินไง
เออเป็นปังเย็นอู
ปังเย็นเหรอ
ใช่
มีสองแผ่นโอเคสองคนไปแบ่งไปแบ่ง
เอาผมเป็นคนเอามาดิ เอาดูดิ
อุ้ย
เอาบอสก็นี่ไงของบอสอ่ะเอาคืนไปดิเอาของเก่า
อันเก่า โอเคยังมีอันเก่าอยู่
ปังเย็น นี่เหรอ
ไหน
ใช่
นี่เหรอ
ใช่
มันจะอร่อยจริงๆใช่ไหม
อร่อยอร่อย
จริงเหรอ
ใช่
อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อย
ไม่พอน้ำแข็งใส่เขาก็ใส่ขนมปังปิ้งนะ
ยังไง
อร่อย
โอ้
เห็นไหมอร่อยผมบอกแล้ว
ย
มีน้ำแข็งด้วย
โอ้
อืมนี่น้ำแข็งครับผมดูฮะ
อืม
พี่เมย์กินหมดเหรอเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย หวานเลยเบาหวานแน่นอน
อร่อย
เปื้อนเหนียวหมดเลย
ไม่เป็นไร
มีที่อาบน้ำไปดู
มีแบบน้ำด้วยเหรอ
กันถือว่าถือไว้นะจะพาทุกคนไปดูทุกคนนี่ครับ
ไหน
นี่คือที่อาบน้ำเราในวันนี้
โอ้โห
ไหน
มีมุมก๊อกน้ำพร้อมเลย
ทำไมมันอยู่ในหลืบอย่างนั้นล่ะ
อ้าวก็จะเป็นแบบเดี๋ยวเราต้องต่อสายยางแล้วเราก็จะอาบน้ำกันไงครับทุกคนโอเคโอเคผมขอมอบหมายภารกิจให้บอสเนี่ยเอาอาฟงไปเก็บก่อนแล้วกัน
โอเค
เพราะว่าคืนนี้นอนยากมากอาฟง
อาคงจะหนาวนะ
ตอนเนี้ยที่นอนเราอ่ะเรานอนแล้วมันอันตรายถ้าเกิดมันละลายแล้วมันลงมาทับหัวเราอ่ะแย่เลย
อาจจะทับมาทางเนี้ย
ใช่ไอเนี่ยมันทับถ้าเกิดเรานอนอยู่ทับนี่เราโอ้โห
หัวแบะ
โอ้ยตายเลย
ใช่ต้องเคลียร์ออกโอ้
โอ้โห โอ้ ปลอดภัยแล้ว พอแล้ว
ลองนอนก่อนว่ามันนอนได้จริงๆหรือเปล่าโอ้โห
โอ้โห
ได้ได้ได้อันนี้เป็นหมอนนะ
เดี๋ยวผมเอาฟองไปเก็บก่อนนะ
ได้เลยบ๊ายบายครับครูครับ ครูพักเถอะลูก เฮ้ยมันมันมันปกติแล้วเรานอนในห้องแอร์มันเป็นความเย็นของแอร์เฉยๆแต่อันนี้มันเป็นความเย็นจากแบบว่าที่มันชุ่มชื้นมากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมแต่ว่าลาย
ใจเลย
ลายน้ำแข็งของแต่ละลายอ่ะมันต่างกันนะครับอย่างอันนี้เนี่ยจะสวยมากจะขาวล้วนเลยเห็นไหมฮะแต่ว่าอันนี้จะเป็นแบบใสๆนะครับแล้วก็อันนี้เหมือนพลุเลยอ่ะดูดิเหมือนพลุแตกอ่ะ
อุ้ยอันเนี้ย อันเนี้ยมันพุ่งเข้าหากัน
เอางี้เดี๋ยวเรามาช่วยกันแกะสลักเพื่อเป็นแบบว่าจารึกว่าเราแบบว่าได้มาอยู่ในบ้านน้ำแข็งด้วยกันดีกว่า
ดีเลย
โอ้ยทำศัตรูนี่ไงศัตรูเรา
ถึงแม้ว่า
โอ้ยมันเย็นมากเลย
กามขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเข้าไปทำไมพี่
มันเย็นน่ะชอบฟินเอาอย่าเอาไป
โอเคโอเคโอเคนี่อุปกรณ์นะครับในการแกะสลักของพวกเรา
ห่วง เฮ้ยเขามีอุปกรณ์แบบพี่เม
นี่ต้อง
เออเขามี
ย์
นี่ดิ
อุปกรณ์
นี่กระสุน
โอ้โหโคตรพร้อม
นี่พี่ก็มี
เอามาทำอะไร
เอามาแกะสลัก ไหนก้อนเนี่ยโอ้โห
<laughs>
โอ้
เฮ้ยได้ด้วย
เฮ้ย
ได้อยู่ได้อยู่ดูดูดูนี่
เฮ้ยตัวเอสว่ะ
เอ็นว่ะเอ็นว่ะ hi-end ก็มาว่ะ
ไฮเอสนะ
เออเดี๋ยว ให
จัด้เต็มจัดเต็ม
อี เอาเอาเอาตรงนี้ อุ้ยยากว่ะ
เฮ้ยนิดนึง โอ้
เฮ้ยสองตัว
ได้เดี๋ยวเอาตัวดีเอาตัวดีพี่ตัว
ได้ได้
สุดยอด
เติมสองสุดท้ายเติมสองสุดท้าย
พี่เมย์ทำไมมันเบี้ยวล่ะ โอ้โห ไม่พี่เมย์ต้องแช่ไว้อย่างนี้เลยดิแล้วก็ทำอย่างนี้ดิ
โอ้
โอ้
ของแท้อันเนี้ย
เอาไม่มืออาชีพซะเลย
อ่ะอาชีพใช้ใหญ่เหรอ
นี่ hi-end
สุดยอด
ต้องแต่งด้วยไฟด้วย
โอ้
เฮ้ย
ยมีไฟด้วย
แล้วมีเหรอ
นี่
โอ้ย
ขโมยมาจากต้นคริสต์มาส
<laughs>
เราเคยใจแจม
ผมว่าไฟถ้าเกิดเราเปิดมาแล้วอ่ะผลึกอ่ะมันจะสวยมากเพราะว่ามันสะท้อนจากน้ำแข็ง
น้ำแข็งจะเปล่งประกาย
ใช่ผมจะนั่งตรงนี้ดู
เตรียมผ้าก่อน
เออโพสไว้โพสไว้
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อม
สามสองไปเลย
อุ้ยสวยงาม
เฮ้ยน้ำแข็งมันมันมันเรืองแสงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหุ่นโห
หิมะหิมะ
โอ้ใช่ใช่ใช่
นี่ก็หิมะ
หิมะลอย
โอ้โห
ดูดูดูหิมะดูหิมะ
โอ้
อุ้ยหิมะ
โอ้โห หิมะลอยขึ้นฟ้า
ก่อนผมมาอาบน้ำมานี่มา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาบน้ำในบ้านเลยเหรอ
เดี๋ยวต่อฝักบัวให้ อึ๊บจึ๊บจึ๊บอันนี้อะไรอ่ะ
สบู่
โอ้โห มีสบู่
เอามาถูตัว
เอามาขัดตัวไง
ได้ได้ได้ เอาเปิดฝักบัวใช่เดี๋ยวรอรอรอ
อุ้ย ถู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 
อุ้ยแต่เฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นหลุมแล้วนี่ไง
โอ้หนึ่งแล้วได้ได้น่าจะได้แล้วพี่เมย์มา
นะสบู่
สบู่วางไว้ตรงนี้
โอ้
นี่
ยมีที่วางผลึกสบู่
ดีจังเลยโอ้โห
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
ห้ามร้องเสียงดังคนอื่นเขานอนแล้วมันดึก
เฮ้ยพี่
ฮึบอย่าร้องอย่าร้องฮึบ
อุ้ยดูไอเย็นที่ออกมาจากตัวพี่เมย์สิครับทุกคนฮาคิราชันนะครับทุกคน
ชัดมาก
ไหนๆเราก็ท้าความเย็นแล้วเอาให้สุดขอคนละครั้ง
หน้าแนบใช่ไหม
โอ้ my god
โอ้โหโคตรเยอะ
ถูพื้นให้หน่อย
โอ้ยดูมือ
อุ้ยลุกก่อนอันดับแรกลุกก่อน
แรงมาก
โอ้พี่ตัวตัวเราควันเยอะกันมากอ่ะ
โอ้โห
เร็ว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 อุ่นอุ่นไหมอุ่นไหม
อุ่น
อุ่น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 
ขอด้วยขอด้วย
บอกจะไม่ไหวแล้ว
อุ้ยอุ้ยเหี้ย
โคตรดีอ่ะ
พี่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 อูดูตัวผม
อะไรวะ
ดูดิ
อุ้ยดูไอไอเย็นพ่อใหญ่
โอ้
อ๋อคืออุณหภูมิร่างกายของบอสอ่ะมันอุ่นเว้ยแล้วมันเจอไอเย็นเข้าไปมันเลยออกมาอย่างเงี้ย
ใช่
โอเคครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะทำการเข้านอนในบ้านน้ำแข็งของพวกเรากันแล้วนะครับเดี๋ยววิ่งไปปิดไฟให้แป๊บนึง
อยากได้ผ้าห่มเหลือเกิน อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยปิดไฟแล้ว
ข้างหลังสวยมากดูดิ สวยมาก
สวยเกินนี่ดูบ้านน้ำแข็งของเรามันสวยแบบมันสวยแบบโอ้โห
โอ้ทำไมเราไม่ปิดไฟถ่ายตั้งนานแล้ว
มันอันตรายกับพวกเรามากเลย
โอ้ย เราไฟหมดนะนั่นไง
มันไปหมด
กูลองนอนเร็ว
อุ้ยได้ feel มันอยู่ต่างประเทศเลยอะ
โอ้โหต่างประเทศก็นอนในห้องเถอะขอร้อง
แบบตั้งแคมป์อยู่ธรรมชาติอะ
อืม
โอ้วิญญาณ
เออมีไอออกมีไอออก
อ่า
ไม่ไหวแล้วเอากลับมาเอากลับมา
พี่เอาพี่เมย์นอนก่อนน้ำแข็ง
พี่ไปนอนก่อนน้ำแข็งทำไมอะ
ได้เหรอพี่เมย์
อุ่นดีมีไอออกมาด้วย
อุ้ยพี่เมย์ไอออกปากเลยอะ
มันอยู่ต่างประเทศเลย
เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ
พอเจอกันพรุ่งนี้นะคะ
บ๊ายบายครับโอ้ควันเต็มเลย
นี่คือบรรยากาศบ้านน้ำแข็งของเราในช่วงกลางคืนนะครับพวกเราก็ใช้ชีวิตนอนกันแบบว่าตื่นเต้นกันมากๆเพราะว่ามันไม่เคยได้นอนอะไรแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆคือมัน feel good มากๆแต่ว่ามันก็ลำบากมากเพราะฉะนั้นเราจะดื่มด่ำกับความรู้สึกนี้ทั้งคืนไปเจอกันตอนเช้าจ้าฝันดีจ้า โอเคตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับทุกคนครับ
โอ้
มาบ้านมันถล่มหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวอูตาบวมอ่ะ
หนาวมากนะครับเมื่อวานแต่ว่าโอเคนะสบายไหมส่วนตัวอูว่ามันโอเคนะ
ผมแอบไปเอาผ้ามาห่มด้วยเมื่อคืน
เย็น ให้มาดูบ้านตอนนี้เนี่ยมันละลายประมาณนี้
โอ้ยล้มหมดเลย
ละลายละลายละลายแต่ว่ามันก็ยึดติดดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันยึดเชื่อมกันเลยพี่ดูผ่าน
เฮ้ยถูแรงๆก็ไม่ออก
มันเชื่อมมันเชื่อมเพราะว่าความเย็นมันเชื่อมกันเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยพี่ว่าประมาณสามวันถึงจะละลายพื้นอ่ะแทบไม่ลดเลยเห็นไหมน้ำแข็งใหญ่อ่ะ
ใช่เท่าเดิม
โอเคครับผมนี่คือบ้านน้ำแข็งของเรานะครับผมถึงเช้าแล้วแล้วเดี๋ยวเจอคลิปหน้าแล้วกันขอเอาตัวไปกินข้าวอาบน้ำก่อนนะครับสำหรับวันนี้ฝากติดตามแฟนเพจอู๋จุนHI-END ด้วยชิสลายบ๊ายบายจ้า
โคตรหนาว มันไม่หลงอ่ะแข็งแรงมาก
โอ้ย ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย